รู้ป่ะ Gen Y เป็น Gen ที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก Gen Y เป็น Gen ที่อายุประมาณ 29-30 ถึงประมาณ 48-49 ประมาณนี้นะ เพราะเขาถูกเลี้ยงมากับพวก Gen X หรือ Gen Boomer Gen Boomer เป็น Gen บุกเบิกหาที่อยู่อาศัยลงหลักปักฐาน Gen X เป็น Gen ที่พยายามสร้างฐานะ คือรุ่นแม่เราอะจะเป็นรุ่นบุกเบิกในการแบบพยายามสร้างฐานะ แล้ว Gen X จะเป็น Gen ที่มีความทะเยอทะยานสูงเพื่อที่จะรวย ความทะเยอทะยานของ Gen X กับ Gen Boomer อะมันถูกสอนส่งต่อให้กับ Gen Y โดยการเปรียบเทียบ เช่น ดูลูกบ้านนี้สิเขาเป็นหมอแล้ว บ้านนู้นสิเขาเกรดสี่เขาสอบติดมหาลัยนั้นได้ ทำไมคนนั้นเขาสอบติดโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ วิธีการสอนของเขาเป็นการสอนโดยการเปรียบเทียบ ทำให้การเปรียบเทียบนั้นอะถูกฝังไปในไมโครชิปในสมองของ Gen Y เช่นฉันต้องเก่ง อายุเท่านี้ฉันต้องมีนั่นมีนี่ และ Gen Y โตมากับการเริ่มต้นมีอินเทอร์เน็ต มีโลกโซเชียล ยิ่งเกิดการเปรียบเทียบกับตัวเองเข้าไปใหญ่ คนนู้นลงรูปความสำเร็จนั้น คนนั้นลงรูปความสำเร็จนี้ แล้วก็เอามาเทียบกับตัวเองว่าทำไมเรายังไม่มี ทำไมอายุเท่ากันแล้วยังไม่ได้อย่างนั้น ปีนี้เป็นปีที่เราเห็นเพื่อนรอบตัวหรืออายุรุ่นเราที่เป็น Gen Y อะเครียดกับความสำเร็จของชีวิตมากๆ แล้วทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะมาก หลายคนเลยในรอบๆตัว เช่นเปลี่ยนงานเพื่อให้เงินเยอะขึ้น ทั้งๆที่อาจจะไม่ใช่งานที่ตัวเองชอบหรือตัวเองถนัด แล้วยิ่งถ้าใครต้องมีพ่อแม่ที่เป็น Gen X หรือ Gen Boomer ที่ต้องดูแล ยิ่งชอบโทษตัวเองว่าแบบทำไมเรายังดูแลเขาไม่ได้ ทำไมเรายังไม่มั่นคง ว่าการล้มเหลวทางการเงิน กลายเป็นการกดดันตัวเอง ชอบโทษชีวิตตัวเองว่าทำไมเจอแต่ปัญหาแบบนั้นแบบนี้ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่น้อยใจชีวิตตัวเองกันมากๆ เพราะเราถูกฝังไมโครชิปจากการถูกสอนของ Gen X Gen Boomer ซึ่งเขาไม่ผิดนะ แต่ Gen Y เป็น Gen ที่ถูกสอนโดยการที่มึงต้องเก่งนะ ถ้ามึงเก่งมึงถึงจะรวย มึงถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้ามึงมีบ้าน มึงมีรถ หรือมึงได้ทำงานแบบนั้นแบบนี้ มึงถึงจะประสบความสำเร็จ ทำให้ Gen Y อ่ะเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมาก เพราะฉะนั้น แกเก่งแล้วเว้ย แกลองมองย้อนไป 5 ปีที่แล้ว ชีวิตแกมีอะไรบ้าง 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้แกมีอะไรเพิ่ม ต่อให้มันเป็นของเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะเป็นแค่เสื้อผ้าชิ้นใหม่ สร้อยเส้นใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของใหม่ที่เมื่อ 5 ปี 10 ปีที่แล้วแกไม่มี นั่นก็เพราะว่าแกเก่งมากแล้วที่ทุกวันนี้แกยังอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองมาไกลได้แค่ไหนแล้วอะแกลองมองไป 15 ปี 20 ปีที่แล้วดิ พวกแกมาไกลมาก ภูมิใจในตัวเองกันเยอะๆนะ